สวัสดีครับคุณ KELINCI อ้าว คุณมาดะ ขออภัยที่ผมถือวิสาสะทักแชทส่วนตัวมาแบบนี้ ผมได้ไอดีมาจากคุณเดวิดน่ะครับ ไม่เป็นไรค่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ เอ่อ ที่ทักมาคือเรื่องการแยกร่างท่านรองตัวจริงตัวปลอมนั่นล่ะครับ อ๋อ เห็นคุณเดวิดบอกว่าคุณลงไปสืบหาข้อมูลเรื่องนี้ ได้ความมาว่ายังไงบ้างคะ ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลยครับ เราเอาเทปบันทึกเหตุการณ์มาเปิดดูแบบเฟรมต่อเฟรม ว่าเจ้าตัวปลอมมันโผล่มายังไงตอนไหน แต่ว่าทุกอย่างมันชุลมุน แล้วก็เต็มไปด้วยทั้งควัน ทั้งระเบิด พอภาพทุกอย่างเคลียร์พอจะมองเห็น ก็ปรากฏว่ามีท่านรองสองคนเรียบร้อยแล้ว พวกมันคงวางแผนมาดีมาก ใช่ครับ คิดว่าพวกมันคงเตรียมเรื่องการสร้างตัวปลอมมานานพอสมควร ผมได้ยินมาว่าพวกเผ่ามาเซอร์ อ่ะ ไม่ใช่เผ่ามาซาเหรอ แอบลักลอบโคลนนิ่งตัวเองใส่หุ่นด้วย มันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอคะ ใช่ครับ นี่แหละคือสาเหตุที่พวกมันมีกำลังและกองทัพมาต่อกรกับทหาร แล้วใครสักคนในพวกมันก็คงผุดไอเดียโคลนนิ่งท่านรองขึ้นมาแบบนี้ แต่พวกเขาจะทำได้ยังไงกันล่ะคะ เรื่องนี้คงต้องสืบกันต่อไป แต่สถานการณ์ตอนนี้คงไม่ใช่แค่การจลาจลง่ายๆอย่างที่ผมคิดแล้ว เผ่ามาเซอร์กำลังคิดจะก่อการปฏิวัติต่ออาณาจักรนี้ต่างหาก เอ้า ไม่ใช่เผ่ามาซาเหรอ ก่อนหน้านี้มันเป็นมาซามาตลอดเลยนะ หรือแพรจำผิดวะ ฉันไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี แต่คงเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่ฉันคิดเอาไว้แน่ๆ เอ่อ ผมไม่ควรมาพูดอะไรแบบนี้ให้คุณ KELINCI ฟังเลย ขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ความจริงที่ผมทักแชทส่วนตัวก็เพื่อจะถามความคืบหน้า ว่าคุณ KELINCI พอจะพบพิรุธอะไรบ้างไหม ยังเลยค่ะ ฉันกำลังคิดว่า ถ้าเข้าไปในห้องที่คุมตัวพวกเขาอยู่ตอนนี้ แล้วลองพูดหรือถามเรื่องส่วนตัวระหว่างฉันกับราล์ฟตัวจริง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ราล์ฟตัวปลอมก็จะต้องได้ยินไปด้วย แล้วก็อาจจะทำให้เสียเรื่องก็ได้นะคะ ดีไม่ดีจะกลายเป็นรู้ข้อมูลอื่นๆไปด้วย นั่นสินะ คุณ KELINCI พูดมีเหตุผล งั้นผมจะสั่งให้ทหารแยกห้องท่านรองทั้งสองออกไปอยู่คนละห้อง โดยให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัยก็แล้วกันดีไหมครับ โอ๊ย พวกเขาไม่ทำร้ายกันเองหรอกค่ะ เพราะยังไงก็ใส่ปลอกข้อมือนั่นอยู่ บอกว่าจับแยกเพราะมลพิษทางเสียงดีกว่า ก็เล่นทะเลาะกันด่ากันไม่หยุดอย่างนี้ ด่ากันจนฉันปวดแก้วหูไปหมดแล้ว อดทนหน่อยนะครับคุณ KELINCI ปลอบใจฉันหน่อยสิคะ มันมีจบแบบมาดะปะวะ ไม่มีเนาะ จะมีจบแบบเดวิดอย่างเดียว ตอนนี้ก็อ่อยมากเลย ขอบคุณค่ะ ยังไงก็สู้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งการลูกน้องไปเดี๋ยวนี้เลย คุณ KELINCI ก็ลองเข้าไปพูดคุยกับแต่ละคนดู ได้เลยค่ะ ครับ ถ้าคุณ KELINCI สามารถจับพิรุธอะไรได้เมื่อไหร่ รีบติดต่อผมทันทีเลยนะครับ ได้ค่ะ แล้วถ้าฉันจับพิรุธตัวปลอมได้เลย ไม่ได้เลยเหรอคะ คุณมาดะจะลงโทษฉันไหมคะ โอ้ย ฉันจะทำไงดีถ้าเป็นแบบนั้น ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ แต่ถ้าคุณสามารถทำได้ ผมและพวกเราทุกคนคงจะยินดีเป็นอย่างมาก แล้วถ้าฉันจับพิรุธผิดคนล่ะคะ อย่ากังวลไปเลยครับ ถ้าเป็นนายท่านตัวจริง ทุกอย่างมันจะสมเหตุสมผล ถูกต้องไปหมด โดยไร้ข้อกังขาแน่นอน อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ มันยิ่งทำให้ฉันกดดัน ฉันอาจจะไม่รู้จักราล์ฟขนาดนั้นก็ได้ ฉันกังวลว่าตัวเองทำพลาดชะมัด คุณ KELINCI ไม่ใช่ว่าคุณ KELINCI ต้องรู้จักท่านรองมากแค่ไหนหรอกนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ KELINCI กับท่านรองรู้กันแค่สองคนเท่านั้นต่างหาก พยายามเข้านะครับ ค่ะ ฉันจะลองดู งั้นผมไม่รบกวนแล้ว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเช่นกันค่ะ